นะขอยี่สิบ
อุ้ย อ๋อ
เร็วมากเวลา
เฮ้ยอะไรอะไร
นับถอยหลังคะแนน
อืม
อาบน้ำอาบท่ากันไหมพวกเรา
จัดไป
ว่างๆรถให้ที่สามมันหน่อยเด้อ
พี่นายไม่กินอ่ะ
พี่นัทข้างบนใส่อะไรอยู่ใส่ลูกสองจุดห้าป่ะ
อะไรเหรอ
ลาวเลย
อ๋อ หน้าแขน
หรอ
เซตที่ห้า
เดี๋ยวขึ้นไป
ไม่ไหวละ
สักหน่อย
วันนั้นข้างละห้าโห หน้าสั่นอยู่คนเดียว
ข้างละห้า
เออ ได้อีสองเซตเลิกเลย
นี่มาดิ
ไม่กินนะพี่นัท
โอ้โห
ข้างละห้าแต่ไม่รวมไม่นั่นเลยนะไม่รวมลาวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ลาวนี่เป็นกิโลกิโลเลย
อ้วนแล้วพี่อุ้ยกินด้วยเหรอ ไว
ไม่เอาไม่เอา
ๆฮะ
ไม่ทัน
บอสจะเบียดพี่ทำไมเนี่ยบอสนั่งดีๆด้วยบอส
ผมเบียดอะไรพี่อะพี่ขอโทษครับ เอ้ยพี่ตั้ม ไม่กินไวๆอ่ะ
อะไรพี่ เฮ้ยนับแล้ว อ้า กินประมาณสักห้านาทีฟิตเนสประมาณสิบนาที
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันใช่ไหมพี่กินห้านาทีฟิตเนสสิบนาทีอาบน้ำสิบห้านาที ไม่ได้อยู่
ได้
โหง่วงมาก
กว่าใบจะสุกก็ห้านาทีครับ
ง่วงมากอะตอนนี้พูดเลยง่วงมาก
ระวังพี่
กลัวจะอาบน้ำแล้วมันจะไม่ง่วงแล้วเลย
มันของแท้อยู่แล้ว
เออเนี่ยตอนนี้ง่วงนะแต่พออาบน้ำปุ๊บลงที่นอนไม่หลับ
ลองดูสวดมนต์สักสองสามบทอะไปแล้ว
ผมนอนไม่หลับเลยตอนคืน
หลับ คาสวดมนต์อะ
จริง อ่านหนังสือพระเนี่ยง่วงมาก
หลับคาสมุดเนี่ย
เมื่อคืนกว่าจะหลับโอ้โหนอนคิด
คิดอะไร
เฮ้ย
นะ คิดถึงพี่
ถึงว่าอะไรวะใครไปนอนไม่หลับวะเมื่อคืน
ลืมไปแล้ว
สงสัยอยู่ใครยังไม่นอน กูกลับกูกลับแล้วก็ดับ
สาธุ
บ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงอีกแล้ว
สุดยอด
อ่า ลงแล้ว
พอเลยพี่
ให้ชิมหน่อยสิ
เฮ้ยได้อยู่ช้อนเดียวให้ช้อนเดียว
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยจริงไหมอ่ะ
ชอบนะชอบนะ หน้าตาถามหน่อยดิชอบมาชอบมาชอบมา
ชอบ
ติวเปล่าติวเปล่า ติวเปล่าไปบ้างวันนี้ไหวป่ะ
นะ
มันนะวันนี้มันว่ะจริง
มันมัน
เอาแบบนี้เลย โอเคป่ะโอเคป่ะ ไปป่ะ
ร้องไปน้ำตาไหลไปเป็นในห้องแดนนะ
น้ำตาอะไรมา จริงไม่ถึง
เดี๋ยวฝากแค่พี่อัน
ไม่ต้องซีเรียสมันสนุก
เพลาเพลาร้องแยกอะร้องได้
ขอบคุณครับพี่นัท
แต่พอเพลาเข้ากับเพลงอะ ไม่รู้ทำไม
ฝากแค่แล้ว
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลแล้ว
ขอบคุณครับ มันแตกต่าง
ทำได้นะพี่
ธรรมดาไหน
แบบแบบตะเกียบนะ
เยอะเหรอ
เพลินกว่า
ทำบนเวทีแบบแบบตะเกียบสะใจสุด
ได้แช่เผื่อไว้เผื่อใครจั่ว
นึ่งเอาตัวหน่อยนะ
อะไรตอน
เดี๋ยวนึ่งออดได้
มันหมดช้ากว่าแล้วมันก็อร่อยกว่า
เราแค่ได้กลิ่นเท่านั้นแหละเราก็อยู่ได้
เฮ้ย
เราเริ่มชินแล้วเราแข็งแกร่ง
ยอด
เราเป็นนักสู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวไม่พี่น้ำพักผ่อนก่อน พักผ่อนเสียงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาใหม่นะเดี๋ยวก็ปั่นกันไม่เป็นไร ลองวิ่งคนอื่น
แฟกดีกว่า
ไปไหน
ขอบคุณมากหมูหนึ่ง
แปลกมาพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอีกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ชอบมาชอบมากันใหม่
หลบก็ได้ บล็อกอ่ะ พี่ลองหลบ
ต้องแบบนี้
ถ้าชอบ ถ้าชอบก็บอก
เออ
บล็อก
บล็อก
บล็อกเลย
ถ้าบล็อกมันแปลกๆอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนจะเพี้ยนอะถ้าบล็อก
อาบน้ำเหรอ
ก็บล็อก
ก็บอก ถ้าชอบก็บอก
เออ
ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวหรอก เรื่องรักของราคา
อีกหนึ่งนาทีต้องกินเสร็จ ยัดใหญ่เลย
เหลือหนึ่งนาทีต้องกินให้ทัน
ทำไมอ่ะ
ออกกำลังกาย
อาบน้ำมาจะเสร็จ
น้ำนานเหรอ
ทาครีมอีก
หืมออกครีมด้วย ผู้ชายดูแลตัวเองมากกว่าผู้หญิงอีก ดีแล้ว ทาครีมเนี้ยเราไม่เคยทาเลยอะ ไม่ดีนะ
พอแล้ว เดี๋ยวตามไปแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องทำอะไรมากเอาแบบธรรมชาติอะดั้งเดิมอะ ดั้งเดิม
อืม ดั้งเดิมๆไม่ศัลยกรรมเลย
ไอ้ที่ดังโด่งกันนี่
ไปละนอนดีกว่า
เหลือยี่สิบห้าแล้ว
กินนมกล่องหนึ่ง
อายุเหรอ อุ้ย เฮ้ยมีไมโลเหรอ
กินเกินเจ็ดโอ้ช่วงนั้นมีอยู่ช่วงกินเยอะมากวันเจ็ดแปดกล่องอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าห้องน้ำห้องน้ำนม
ทำไมกินกันเร็วจังวะไม่ร้อนเหรอ
พี่โดม
ครับ แล้วออกกำลังกาย
เฮ้ยทำจริง
อืม
งั้นพี่อย่ารีบเลย
อืม
งั้นพี่รีบไปเลย แต่แต่
อาดา
เอาไว้แขนปวด
ไม่ใจเย็นพี่ไปแล้วเหรอ
ครับ โอ้ พี่ดมยืมรองเท้าเอง
น้องตาลมีเวลาอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปวิ่งผ่านน้ำ
จบไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม้กระทั่ง
สวัสดีค่ะ
ฟอยห่ออันนี้ไม่ออก
ครับ ทาดา
สวัสดีนะครับพี่
พี่ไปคุยกับแบงค์พี่หมั่นไส้
ดวงใจสุขประเสริฐ
เฮ้ยมันก็เรื่องแหละ
พี่อิจฉา
บ้าไปแล้วทำไมไม่หยิบซ่อมออกมาล่ะครับ
เดี๋ยวดักตบเดี๋ยวก่อน มันเดียวแบงค์ ลูกตาลหยิบไมโลให้กล่องดิ